ที่นี่คือคาเฟ่และมินิซูเพิ่งเปิดใหม่ค่ะทุกคน มีทั้งพี่ยีราฟพี่เสือและก็สัตว์หาดูยากหลากหลายชนิดเลยค่ะ จะให้อาหารหรือว่าถ่ายภาพคู่กับน้องๆก็มีให้บริการ ที่นี่ก็คือมินิซูการ์เด้นคลอง8ปทุมธานีค่ะ เข้ามาแล้วซื้อตั๋วคนละ 200 เด็กเล็กเข้าฟรี บรรยากาศน่ารักดีช่วงวันหยุดคนจะแน่นหน่อยข้างในห้อมล้อมด้วยต้นไม้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลีเมอร์นะคะ ให้อาหารก็ได้ ส่วนนกแก้วก็สวยมากเลยค่ะ ก็จะเกาะให้เราถ่ายรูปแบบนี้ แล้วที่นั่งก็เยอะแยะเลยนะคะ outdoor สุดๆโซนตรงนี้จะเป็นน้องม้าน้องแพะน้องแกะนะคะ ก็สามารถมาป้อนหญ้ากันได้ค่ะ ทุกจุดจะมีค่าบริการนะคะ ถ้าจะให้อาหาร และโซนติดกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ น้องเป็นนกเพลิแกนนะคะ ก็จะมีถุงอยู่ใต้ปากมุมนี้คือสวยมากเลยนะคะ สามารถมาให้อาหารแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องๆได้ด้วยค่ะใครอยากมาถ่ายรูปกับน้องเสือหรือว่าป้อนนมน้องเสือก็ได้ด้วยนะคะ เป็นลูกเสือน่ารักมากมีอาหารและเครื่องดื่มบริการนะคะ จะเน้นพิซซ่าแล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ อิ่มท้องแล้วก็ไปลัดเลาะดูสัตว์กันต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นพี่งามงอนนะคะ น้องยีราฟของเรานั่นเอง คือยืนดูได้แบบใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ไกลขนาดไหนก็ดูเอาสิคะน้องตัวสูงมากโซนด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นรวมทั้งสัตว์หายากแล้วก็สัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ แล้วน้องสัตว์บางตัวนะคะ เหลือแค่ไม่กี่ร้อยตัวเองค่ะ หาดูยากมากๆลูกได้สนุกได้เรียนรู้แม่เองก็ happy ค่ะ แล้วยังมีน้องแกะสโนว์ด้วยนะคะ เป็นไกด์พาไปดูพี่เสือด้วย มีทั้งเสือสตรอเบอรี่ เสือขาวแล้วก็เสือโคร่งค่ะน้องตัวใหญ่มากดูแบบใกล้ชิดเลยอะรวมๆแล้วลูกชอบสัตว์เยอะดีค่ะ วันหยุดไม่รู้จะพาลูกไปไหนแนะนำที่นี่เลยค่ะ มินิซูการ์เด้นคลอง8มาจ้า